อุ้ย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 
อ้าวเซฮายเป็นไงบ้างอ่ะ พี่หมู
มันเอาเข้าบ้านเนี่ยมันดูต่อไม่ได้อะ
คิงนะคิง KING คิงเบิร์น
ไม่กันกี่เออรู้ป่ะ
คิงออฟมึงกูไม่มี
เล่นไม่ได้นะตอนที่ฟังไม่รู้กูไปหยิบของมา
แล้วมันอุ้มได้ไงวะไอ้เหี้ย
สายไฟป่ะสายไฟป่ะ
ตอนนี้ไอ้เหี้ยมันการนั่งเยอะว่ะ
อ่านดีกว่าเพื่อน
ไหนไม่เห็นมันมีอะไรเลยวะ
มันเพิ่งเสร็จเนี่ย ไอเฟกโดนย้ำอ่ะ เห็นแม่งด่า
หัวพลเก่าๆอ่ะมักจะมีความสามารถติดตัว ไอ้โมจิมึงคุยกับเขา เขามาแล้วเขามาแล้ว
เงียบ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 
พูดคนเดียวนะ กับพี่หวัง
เ
รื่องใหม่พี่จะเอาเท่าไหร่
เรื่องใหม่เรื่องใหม่เป็นเคสอะไรเงี้ย เพราะมึงจ่ายพี่มาแล้ว
ผมไม่ไหวจริง
เอางี้ก็ได้ลุกมึง เห็นแก่ มึงอ่ะมึงให้น้องสองคนมาขอโทษก็ได้เราเรื่องใหม่มึงไม่ต้องจ่ายเลยเก็บตังค์ไป
มาดิ
ไม่เอาไอเด็กพิเศษมันมาก้มกราบผมได้ไหมผมอยากเห็นมันก้มกราบผม
ไม่เอา
โอเค ให้มันมาขอโทษ
บอลอีกทีอ่ะ
ให้มันมาขอโทษก็ได้
แค่ขอโทษเรื่องจบไปเลย
ให้มันขอโทษผมแบบสักห้าครั้งก็ได้
ไม่เอาหรอก
ห้าครั้ง
ไม่
ขอโทษมึงหรอกบีมมึงอีโก้ไอ้เหี้ยเด็ก
ไอ้ผมก็อยากรู้ว่ามันน้องมัน ฮัลโหลน้องชายน้องชายสองคนอ่ะน้องเด็กพิเศษมานี่เร็วมา เอาน้อง เอาเองดื้อเนี่ยเองดื้อเรื่องไม่จบไหมเองดื้อเนี่ย
มันยังไม่สงสารพี่มันเลย
ฮัลโหลน้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่าค้ำหัวดิ เนี่ยที่บ้านไม่สอนเนี่ย
ไม่เป็น
เออ ไหนล่ะ
เขาเอาอาติมา
อาติอะไรมึงดูดีๆนี่นามนี้นะมึง อย่าไปล้อเล่นกับระบบนะมันต่อยมึงจริงนะ
ไอ้นี่ไอ้ซาโบ
โอ้ยโอ้ย
ฮัลโหลน้อง โอ้
เฮ้ย ไปมึงดิเฮ้ย มึงดิหัวดำสมาธิ
เฮ้ย ไม่มึงอยู่บนบัลลังก์มึงให้กูกระชากลงมาไหมล่ะ
ไอ้ลูกกระดูกใหญ่มาดิ เรื่องใหญ่มาดิ
ลูกกระเดือกมันใหญ่เหรอ
ลูกกระดูกใหญ่มาดิโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิง
ไม่มึงลงมาคุยก็ได้โอ้โหมึงสูงจังเลยดิ
สูงชอบ
เขาบอกว่าคนที่อยากอยู่สูงมักตัวเองมักจะเตี้ยนะเว้ยมึงรู้หรือเปล่าเนี่ย
อยู่ต่ำไปสูง
เนี่ยลงมาได้สักที
มันสมาธิสั้น
กูเริ่มงงละว่ามึงเป็นเด็กพิเศษหรือมึงสมาธิสั้นหรือมึงเอ๋อหรือมึงน้ำลายยืดอะไรมึงเอาเช็ดชู่มาเช็ดปากมันดิน้ำลายมันหยดเนี่ย เออมึงลงมาคุยดีๆเออ เอา เฮ้ยมึง
พี่ถ้าน้องมันไม่ทำจะเอาอะไรได้บ้างอย่างอื่นได้ไหม
มันออกแก๊งพี่ลี่
ก็มันออกแก๊งก็ได้พี่รู้
เหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้คือมันไม่ฟังมึง
เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของแก๊งว่ะเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของแก๊ง
พี่จะเอาไม่โอ้โห
เดี๋ยวกูต้องเป็นมันเป็นเรื่องของแก๊งเดี๋ยวกูต้องเคลียร์
พี่จะเก็บไว้ทำไมเก็บไว้ให้มันไปกั่งใส่แก๊งอื่นเหรอให้เขามองเซมบ้าไม่ดีเหรอ
ไม่ตอนนี้มันอยู่ในแก๊งพี่ก็ต้อง
เฮ้ยคนดูกูลืมให้รถเฮียปะเนี่ย
จะมามองว่าจะให้แบบในนั้นไม่ได้
ไม่พี่ผมไม่ได้อะไรนะพี่แต่พี่มองว่ามันอยู่ในแก๊งพี่แต่มันเห็นหัวพี่หรือเปล่า
มันเป็นคำขอที่ง่ายที่สุดแล้วผมว่าแค่การขอโทษคนอะ แค่มันก้มให้มันเรียนรู้บ้างในชีวิตมันอะว่ามันต้องก้มบ้างอะ แข็งตลอดมึงก็หักอะ กีตาร์ถ้ามันสายมันตึงมันสายมันก็ขาดอะ
จริงๆ หย่อนไปก็ไม่ไพเราะ
ฮัลโหลน้องชายมาเร็วๆสองคนอะมาหาพี่เร็ว
ไม่ถ้าน้องมันไม่ทำอย่างอื่นได้ไหมเอาเป็นอย่างอื่นได้ไหม
พี่รู้พี่ชาย
เป็นเงินก็ได้
พี่จะเอาเงินเสียของเพื่ออะไร
ยอมเสียทุกอย่างเพื่อไอ้สองคนเนี้ยนะ
พี่บ้าหรือเปล่าไม่มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอมันระดับพระเจ้าอ่ะพี่ต้องไปยอมมันอ่ะ
ฟาร์มก็ไม่ฟาร์มส่งก็ไม่ส่ง
เออสูบของอะไรอีก
สองตัวเนี้ยยังไม่มีค่าเท่าน้องไอ้เทคเก่าเลยนะ
เอาไม่งั้นก็เอามีดไฟกูหายก็ได้ทั้งนั้นอะ
โอ้ย
ไม่เอา ไม่เอาไม่มึง
เหี้ยอะไรของมึงนี่
ไม่อ่ะถ้างั้นเอามันหายก็ได้เอาสองคนอ่ะไอ้สองตัวนั่นอ่ะ เอาไม้น้ำตาลพอ เอาอาวุธเดียวพอเอาสองตัวเอาไม้แม่งหายอ่ะเอาแค่นั้นแหละ ไม้มันก็ไม่ถึงเอ็มนึงหรอกเอา ก็ให้มันขอโทษอ่ะแก้มันมาขอโทษแค่นั้นเอง ไอ้ยามีดไฟพี่โอ ไม่พี่ลุกมึงพูดออกมาได้ไงมึงเอามีดไฟตัวเองหายมึงบ้าเปล่าพี่บอลมันมามันไม่ได้ด่ามึงอ่ะ
ไฟพี่มีค่ากว่า
ไอ้เหี้ยมีดไฟมึงใครตีให้มึงพี่บอลไอ้เหี้ยมึงมาเอามาหายแทนมันเนี่ยนะมึงบ้าเปล่ามีดมึงเล่มเดียวเนี่ยนะ
คนดูอยากดูไอ้ทุยมั้ยมันมาละ มา
ไอ้เหี้ยมีดเล่มเดียวมีข้าวแม่งสองตัวรวมกันอีกกูไม่ได้ว่าอะไรหรอก
ไอ้ใครมันส่งเสียเซเว่นเฮีย
มึงมาอยู่แก๊งเขามึงมาขอเขาอยู่มึงก็ลงมาดีๆมาเลยอย่าให้เขาลำบากมากกว่านี้เลย พี่กูรับหน้ามาเยอะละไอ้ขยะ ใส่กระโปรงไหม
ใส่กระโปรงควยอะไรเด็กเชี่ย
เฮ้ยไอ้เล่ร่อนเป็นเหี้ยอะไรเล่ร่อนเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยไอ้ยังเบรกลั่นว่ะ
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเล่ร่อนเป็นอะไรเล่ร่อนเป็นอะไรเล่ร่อนเป็นอะไรเป็นอะไรเล่ร่อนเล่ร่อน
มึงได้กระดาษ
ก็เปิดรอควยแล้ว
เป็นอะไร
ไม่
เป็นอะไรเล่ร่อนเป็นอะไรเล่ร่อน
ไอ้ควายเก่งจริงก็เปิดดิรอควยอะไรวะไม่ต้องมา
เปิดไปแล้วนะ
เปิดแล้วมึงมาเอาดิมึงติดไม่ได้
เห็นปากว่ะทุย
ไม่ละถ้างั้นมึงก็ไม่ต้องคุยกับกูแล้วล่ะไอ้เหี้ยคุยกับพี่กูแล้ว
ไม่คุยไม่เด้งเลยไอ้ควายมึงอะเด้งอยู่คนเดียวทุเรศเหี้ยอะไรมึงฟอร์มเหี้ยอะไรมึงไอ้ควาย
โอ้ยเฮียดูสภาพแก๊งมึงด้วยนะไอ้สัตว์
คนดูกูว่าเริ่มไม่ใช่ปะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนรักกันอ่ะ
นิ่งตัวมึงเด้งไอ้สัตว์
ทำคอจัดเลย
เล่นได้
เกี้ยวเกี้ยวบอกตำรวจหน่อยโดน
ใหญ่มาจากไหนวะ
ไฮเฟกแก๊งโกด
มานี่หน่อยไว้
คุณอาเป็นไงบ้างครับ
ไว้มา
โดน
อ่ะจริงผมพูดจริง
เดี๋ยวมาบ้านเซบ้าเดี๋ยวไอ้เฟกโดนเนี่ย
กูอยู่บ้านจากบ้านโดนอะไรบ้างครับ
ก็ไปสภาก็ได้
ที่ไปสอนอ
มันขังบ้านเดี๋ยวกูจะไล่ปล้นมันตอนที่มันแบบมันจะ
ไม่ฟาร์มเลยเหรอ
มันเดี๋ยวมันฟาร์มไม่ได้กูชิวกูว่างเมื่อไหร่ค่อยเข้ามาปล้นแล้วกูปลอมตัวได้ด้วย
สอนอใช่ไหมครับแจ้งตลอดเลยใช่ไหมอา
แจ้งเลย
แซมบ้ารับประมูลมือสองนะ
มีแต่คนออก
เหี้ยอะไรเล่นร้านเล่นเหี้ยอะไรอยู่กูจะไปไล่แทงมันอะตอนมันเล่นเหี้ยอะไร
สวยครับอ่ะ
แต่ถ้าแกงมันแตกกูอยากได้ซูป้านะ
50ตัว
นี่มันยังคึกกันอยู่ยังด่ากูมันเดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงรู้ความน่ารำคาญอ่ะ
ตอนนี้ติดทำเดือนก็เป็นเด็กพิเศษมึงหนักอ่ะ
ไม้มันเลื้อน
พี่จ้าครับผมหาจุดครับผมเจอมันนะครับจุดละ
เลื้อนพูดไปเรื่อย
มึงยื่นไปสมัครเลย กอกเลย
ตอนแรกมึงอยู่นี่มึงมีอาวุธแล้ว
มีแล้วมีไม้
เย้ ทำไมจะตีกับเขาอ่ะ
อ้าว ก็มันบีบมาแล้วนะพี่หลังชนฝาแล้ว
ยอมไม่ได้
เย้เย้
ไม่ได้
แล้วก็ตีกันไปเลย
ไม่รู้ว่าพี่รอถามแกง
เอาหรอกูไม่ละ ไม่เอานะ
พี่ไฮ
พี่ลุกมา
เอาไงเขาให้มึงทำอะไร
อาตลอไปไล่เคสอุ้มหมดเลยว่ะ
เขาให้มึงทำอะไร
ให้ขอโทษให้ขอโทษ
ว่า
ลูกขอโทษได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวผมบอกไว้
ด้วยความที่เราเป็นเทพได้เหรอเออเก่งนะ
แค่ที่คนลงมาขอโทษนี่นะไม่ใช่หรอ
เออไม่ใช่เทพสงครามสัตว์อสูรมาขอโทษมันไม่ได้ไป เราแม่งสนุกไอ้เหี้ยแซมบ้านั่งเครียดอ่ะ
คือผมว่าโดนแน่เลยว่ะพี่
ไอ้ดิกออกไปก่อนดิก ไอ้เฮียดิกออกไปก่อน
อ๋อเหรอแซมบ้าไม่ไปถ้างั้นไปสภาเลยไหมแล้วก็เอาไอ้เหี้ยนั่นมาคุยกับผมเอาแม่งมาคุยกับผมหน้าสภา
ไอ้เบมขอเวลาแป๊บขอเวลา
ไม่ไอ้เหี้ยเสียเวลาแล้วผมให้โอกาสต้อง3 รอบพี่อะปัดทิ้ง3 รอบเลย
ครับว่าไงเด็ก
ไม่ก็ไปสภาเลยก็ได้แล้วมึงก็มาตัดสินใจแทนคนในแก๊งกูว่ามึงน่าจะตัดสินใจได้อะเขายอมอาวุธหายแทนมึงได้อะว่ามึงก็น่าจะตัดสินใจได้อยู่
แป๊บนึงเบมขอคุยอีกแป๊บนึงเบมขอนิดนึง
5 ทุ่มอ่ะให้แค่5 ทุ่มนะ
เออ
โอเคพี่ชาย
กูเนียนหมื่นแล้วล่ะ
พวกมึงว่าไงสำหรับพวกมึงอ่ะ
รำคาญนี่เนี่ยอยากเล่นเล่นแม่งจบ
เล่นเล่น
คานนี่เนี่ย ว่าถ้าเกิดจ่ายไปกูก็เราอีกกู
จ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จ่ายพี่จ่ายให้ไปแล้วรอบหนึ่ง
จ่ายแล้วเหรอพี่
จ่ายไปแล้วไอ้สาม
จ่ายไปแล้ว
ไม่ถ้าเกิดจ่ายฝ่ามันมีเรื่องอะไรอีกมันก็ควรจบดีปะผมบอก
ไม่จบดิก็มาจ่ายเสร็จแล้ว
ไม่พอกี้จ่ายเสร็จแล้วเราทำต่อมันก็เลยไม่จบ
ไม่เขารู้อยู่แล้วว่าเฟกมันสกิดตอนนี้มันก็ติดง่ายเขาคือเขาถ้าเกิดเขาอยากหักกับเราขนาดนั้นก็ให้เขาหักไปก็ได้ก็เล่นเล่นแม่งก็ได้จบ
เว้ย
รำคาญเนี่ย
ไอ้ดำพูดถูกนะ
ว่าฝั่งเราเป็นไงเขาก็ติดจี้เฮียเป็นอะไร
แล้วมันมากวนเทพด้วยอ่ะด้วยความที่เป็นเทพอ่ะ
ก็คือคนในแก๊งเฮีย
บอกว่า
มันไม่ควร
มันก็ขังพี่ไอได้เรื่อยๆอย่างนั้นแหละ
เขาอยากหาเรื่องเฮียต่อให้จ่ายเป็นสิบมันก็จะเล่นเฮียก็เล่นเล่นแม่งก็ได้เฮียรำคาญ
ไอ้ตีมัน
แค่ไหนอ่ะ
แต่ว่า
ออกไม่ได้
ที่พี่กังวลก็คือเรื่องนี้คนที่พี่ยืมเข้ามาพี่ไม่อยากผิดคำพูดไง มันจะกลายเป็นพี่ผิดคำพูด
ก็รู้ว่าใครน่ารำคาญกว่ากัน บอกมันไปมาขอโทษ
ศัตรูที่ยอมก่อนอ่ะคือศัตรู
ถ้ามันไม่มีหนี้แล้ว
ไม่ขอโทษ
ถ้ามันไม่มีหนี้แล้วไม่มีของอ่ะไม่มันเล่นได้อยู่แล้วเรื่องไม่มีของ
ไม่ขอโทษกูก็ไม่
แต่ว่าพี่ไม่อยากเสีย
เขารู้หรือเปล่าว่า
อยู่มันยาวๆไปเลย
คือจ่ายจบไปแล้วไงถูกเปล่า
งั้นร้านอยู่อย่างเงี้ยคิม
ทำอะไรทุย
10 20 อันอาคุ้ม
เนี่ย
เหี้ยอะไรอ่ะกูไปนั่งไล่จกตอนที่มันแพ้งัดร้านอ่ะ
คิ
ดไปหมดแล้ว
จริง
ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วนะตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วนะไม่ได้ยินแล้วนะ
บอกหมอเผลอๆหมอไปโรงพยาบาลด้วยเพราะว่ามีตอรี่อ่ะ เสียเอดีคูณ2ว่าไงอ่ะ
ตอนมันแพ้งัดร้านแล้วกูไปไล่จกของมัน
มันจะกลับมาเข้าเมือง
รออะไรอ่ะมีแต่คุ้มเอาอีเอาเลย
ตอนมันตีงัดร้านอยู่แล้วมันโดนแบบโดนลุม3 4 1ใช่ป่ะแล้วกูเข้าไปอีกหนึ่ง
เลย ตีแม่งเลย
อ่ะคิดอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะโคตรฉลาดอ่ะเอาไอ้นายไปไม่ดิ
สบอก
เพชรอย่างเงี้ย มีกำลังเสริม
ไม่เดี๋ยวผมทำห้องพี่ไอไม่ว่างพี่ไออาทิตย์นี้ผมเข้ามาทำห้องแล้ว
เพื่อนอ่ะพี่โตพี่เกี๊ยว
เกี๊ยวไง
มา
อย่างเงี้ย
แล้ว
4-5 คนอ่ะ
วันนี้มันคือล้างบาปเหรอวะมีแต่เทพเจ้าไม่ได้โดน
เฮ้ย กังฟูขนมกูนะถ้ามึงเคี้ยวแม้แต่ชิ้นเดียวนะ
ผมว่าคุยไปแม่งก็ไม่ได้เฮียอะไรหรอกเดี๋ยวน้องพี่แม่งเลยเฮียก็มาใหม่ก็เล่นเลยก็ได้พี่ชาย
เล่นเลยตีเลย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยสวนเลย สวนเลยน้องโหเอ้ยแซมบ้าสวนเลยน้อง
ไอ้ขยะบีมมันเป็นควาย
เฮ้ยมึงอยากด่ากูขนาดนั้นเลยเหรอไอ้บ้า เฮ้ยมึงอยากด่ากูขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย พิเศษนี่หว่า
อะไรไม่ได้สอนหรอโคตรไม่สั่งสอนหรอโคตรไม่สั่งสอนหรอ โคตรไม่สั่งสอนหรอไอ้ดิเหี้ย
เป็นอะไรมึงเป็นอะไร ไม่มึงหลุดแล้วเนี่ย
ไอ้ควายใส่ไปมึงไอ้ควาย เป็นควายมึง ไม่สั่งสอนหรอไม่ใครสั่งสอนหรอไอ้ดิเหี้ยไอ้ควาย
ควายไม่มึง
แต่กูได้ยินมันมีคนพูดว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
อะไรนะพี่
เทพเจ้านิกา
เฮ้ยตื่นแล้วดิ
ใครปลุกปีศาจในตัวมันอ่ะเทพเจ้าอ่ะ
มึงด่าไม่สิไหนมึงด่าตัวเด็กๆควายเหี้ยเอ๋อไอ้แมงดาไอ้ควาย
มึงด่ามันตัวเหี้ยอะไรวะ
กูได้ยินคนเผลอพูดว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ฝั่งไหนวะเป็นชัดๆอ่ะ
เป็นโค้ดอะไรมึงโค้ดอะไร
ควาย
มึงไอ้ควาย
ไม่มึงไม่กลับสตาร์ทาวไปไอ้เด็กเหี้ยเขาไม่รับมึงหรอไอ้ควาย
มึงเก็บกดไงมึงอยากด่ากูไงกูเข้าใจไม่เป็นไรหรอกมึงเป็นเงาอ่ะ มึงแค่เป็นเงาที่ตามด่ากูอยู่ตลอดเวลามึงอิจฉากูนี่ ใช่ปะน้องอิจฉาพี่นี่ อยากด่ากูจัดเลยเด้ ไอ้ขยะมึงอยากด่ามึงอยากเทียบเคียงกูจัดมึงอยากกระทบไหล่กูจัดเลยอะคือแบบ มึงทำเฮียอะไรไม่ได้อะมึงได้แค่ด่ากูเว้ยเพราะว่าปัญญามึงตีกูมึงยัง เอาง่ายไหมมึงยังไม่ถึงตัวกูอะเมื่อกี้ โอกาสคือแบบยากอะที่มึงจะถึงตัวกูอะ สภาพตัวมึงยังไม่มีอะไรเลยขยะมึงจะด่ากูยังไงก็ได้กูชิว มึงจะด่ากูอีกได้มึงตัวฮาคือมึงฮามึงเป็นเด็กพิเศษเว้ย เรื่องเนี้ยขอเข้าใจให้กูจองห้องให้มึงไหมอะ สำหรับเด็กพิเศษโดยเฉพาะเอาไหม ไอ้เหี้ยมึงแม่งไร้ค่ายิ่งหายเลยกูนึกว่ามึงแม่งจะแจ๋วไอ้อะ ไว้ที่ไหนได้มึงเด็กพิเศษดีๆ
ไอเทลพี่ไป ฝากดูด้วยนะตามติดนะ
ที่อยากจะด่า
พี่จะไปดูเองนะ
ไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะกูชุบมันขึ้นมามันจะด่ากู รอดูนะมัน
พี่จะไปซ้อมแล้วตามติดเลยนะเดี๋ยวดูช่องเอง
ได้อะแม้แต่นิดเดียวอะ ตัวกูมันก็ไม่ได้แตะไอ้เหี้ยเนี่ยไอเด็กพิเศษตัวเนี้ย อ่ะไม่เชื่อรอดูมันจะด่ากูนะ
เปิดไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ดาบ
มึงด่าดิมึงด่าดิเนี่ยทีอย่างเงี้ยมึงไม่กล้าด่าเห็นไหมล่ะ
เป็นเหี้ยอะไร
ไม่ก็กูอยากเล่นกับมึงเรื่อยๆกูเล่นนอกสภา
มึงเหนื่อยเหรอไอ้สัตว์มึงเหนื่อยเหรอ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 
สภาเอาไว้ให้เด็กน้อยเล่น
ด่าไม่สุดดิอ่ะไอ้ควายด่าก็ด่าไม่สุดดิอ่ะด่าก็ด่าไม่สุด
อยากกระทบไหล่กูอยากกระทบไหล่กู
เดี๋ยวพระเจ้านิกาตื่น
ไอ้สัตว์ด่าพี่กูเสียอยากกระทบไหล่จันเลยไอ้เด็กพิเศษไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพระเจ้านิกาตื่น
เด็กพิเศษที่อยากกระทบไหล่กูเว้ย วันหนึ่งมึงอยากจะเทียบเคียงกูอะ
ไอ้ควายมาฟอร์มอินควายมึงให้เฟกยูซี่ควายมึงวะไอ้สัตว์ อินชิบหายไอ้เหี้ยควายกะโหลกไอ้เหี้ยกะโหลกเหี้ยกะโหลกไอ้ควายกะโหลกเหี้ยอาการหนักแล้ว
ไม่มึงไอเฟกยูซี่คุยอะไรแอดเรียลอยู่เหนือมึงไงน้องไอ้เสี่ยว
ยูซี่นามสกุลบิดป้าไอ้ควาย
โดนพวกกูกี่รอบแล้วเหี้ยไอเฟกยูซี่คุยอะไรโดนกูกี่รอบแล้ว
มึงอินควาย
ไอ้น้องมึงโดนกูกี่รอบแล้วไอ้ควายไอ้เสี่ยว ไอ้สัตว์มาทางไหนกลับทางนั้นก็ได้นะน้องชาย
อะไรแบ็คกูไม้เก่ง
โดนกูทุกรอบ โดนกูกี่รอบแล้วมึงอ่ะโดน
กูไม้เก่งกูไม้เก่ง
โดนกูกี่รอบแล้ว
กูไม้เก่ง
เวลามึงโดนกูอ่ะเวลามึงโดนกูใช่ป่ะมึง
เดี๋ยวบอสยูซี่ว่าไงได้
แล้วมึงก็ร้องบอส บอสมาดูคุณบอส
เฮ้ยนาย
แค่นั้นแหละแต่กูไม่รู้หรอกมึงร้องอะไรมึงก็ร้องมา เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากูอ่ะสะอาดกว่ามึงไอ้ขยะกูสะอาดกว่ามึงแน่นอนวัดได้
กูไม่มีรถ
ไอ้เสี่ยววัดได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยบานแล้วไม่ขึ้นรถไอ้สัตว์
เหี้ยขยะเอ้ยควายกูนึกว่ามึงจะเจ๋งกว่านี้ไอ้เหี้ยควาย มึงสุดท้ายมึงก็แค่เป็นเด็กพิเศษคนนึงอ่ะกูเข้าใจเว้ยไม่เป็นไรหรอก คือแบบ
ทำไมกูเปิดเพลงไม่ได้วะ
ไม่สอนเรื่องมารยาทอ่ะกูเข้าใจ
คนอื่นก็เปิดไม่ได้
มึงแค่เป็นแบบเด็กใจแตกอ่ะที่หลุดเข้ามาในสังคมอ่ะไอ้เหี้ย
กูจะเปิดเสียงกลองลูฟี่ไอ้นาย
สังคมนึงอ่ะแต่มึงมาเจอกูมึงก็
นี่เดี๋ยวกูส่งให้เดี๋ยวกูส่งให้
มึงอาจจะไม่เคยก้มให้ใครแต่มึงก้มให้กูก็วันนี้แหละไอ้สัตว์จำไว้ด้วยกูอ่ะ
เฮ้ยให้กูเก็บลำโพงก่อนดิ
In your nightmare ไอ้สัตว์ฝันร้ายของมึงไอ้น้อง
โอ้ย
เสียงกองเทมที่กากกูจำได้แล้ว
สัตว์ ด่ากูเบียร์อนิเมะใช่ปะ ไม่ได้เบียร์เหมือนมึงหรอกครับไอ้เหี้ยกูไม่รู้จักตะกตัวเลยครับไอ้ควาย
ไม่ได้เหมือนกันเท
ไอ้เหี้ย
มึงเปิดได้ไหม
ไม่ได้เปิดไม่ได้
กูจะเปิดเสียงกลองเทพนิกะ แล้วโบมันอยู่บนข้างบนได้ป่าว
ไปไหน
ดูพวกมันดิดูไอ้
เรายืน
ไอ้เฟกโดนกระทืบเนี่ย
ไปไหน
ดูมันเนี่ยดูมันดูไอ้เฟก สวัสดีครับสวัสดีคนดูมาใหม่ด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเยี่ยมคุณอาไหมคุณอาโดนขับขัง
นี้แน่เลยว่ะ